เฮ้ยพี่น้องยายบลเสียความรู้สึกแฮง เสียเปรียบร้านขายกระถางอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเสียความรู้สึกแฮง ยายบลสั่งกระถางมาทั้งหมด4ไซส์ สั่งมาทั้งหมด4ไซส์ ไซส์4 100ไซส์4นิ้ว100 4นิ้วคือมันจะเป็นตัวนี้เด้อพี่น้อง4นิ้วมันจะเป็นตัวนี้ แล้วบัดนี้ยายบลสั่ง4นิ้วมา100 6นิ้ว100 8นิ้ว100แล้วก็10นิ้วอีก50ใบสิ่งที่ได้มาบัดนี้พี่น้อง สิ่งที่ได้มา อันนี้ได้อยู่นี่4นิ้วได้มาครบพี่น้อง4นิ้วนี่ได้มา100อยู่แต่ว่าใส่3นิ้วนี่มันมาแต่ใส่นี่100ใส่3นิ้วมา100แต่คิดเป็นใส่4นิ้ว บัดนี้ใส่6นิ้ว นะคะใส่6นิ้วนี่มา150ใส่6นิ้วมา150มา150เขาสั่ง100มา150เรา ใส่8 50คือไม่ได้เลยใส่8นิ้ว50คือบ่ได้เลยแต่ละใส่ใหญ่ขึ้นกับราคาแพงขึ้นเด้พี่น้อง ใหญ่ขึ้นราคาแพงขึ้นน้อยลงกับราคาลดลงแต่ว่าจัดให้เฮาน้อยลงแต่คิดราคาใหญ่ สุดยอดบัดนี้ใส่10ยายบลสั่ง50ใบคิดเงินเต็ม50ใบแต่ส่งมาให้เราแค่ ส่งมาให้ยายบลแค่25ใบพี่น้อง นี่ใส่10ส่งมาให้ยายบล25ใบ แล้วบัดที่นี่ ใส่8นี่50ใบนี่บ่ได้เลย บ่ได้เลยนะคะบ่ได้เลยมันจัดเป็นใส่6มาให้ยายบล150ใบคือ50ใบน่ะใส่8มันเอาใส่6มาแทนใส่8ไงพี่น้องมันเอาใส่6มาแทนใส่8บัดที่นี่ ใส่3มาแทน ใส่3มาแทนใส่4นี่มาแต่ใส่นี่ มันมาแต่ใส่นี่คิดเป็นใส่4คิดเป็นใส่4เลยบัดนี้ใส่4นี่โอเค ใส่4ได้มา100อยู่ ใส่6ใส่6ได้มา พี่น้อง ใส่6นี่ได้มาหลายใส่10โอ้ยปวดหัวคิดเงินเขาเต็มเบิดทุกบาทนะคะคิดเงินเขาเต็มเบิดทุกบาทแต่กระถางที่ส่งมาให้เฮาอ่ะใส่น้อย คิดราคาเต็มไซส์ใหญ่ ใส่8อัน100ใบนี่บ่ได้จักใบเลยพี่น้องบ่ได้จักใบเลยแต่ว่าคิดราคาเต็ม คิดราคาเต็มมาเลย คิดราคากระถางอ่ะแต่ว่าบ่ได้ ได้น้อยๆเนี่ยมาแทนนี่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ ใส่3เนี่ย โอ้ยมันขายแบบนี้มันก็ขายเป็นเยบน เบิดเงินในการสั่งสินค้าออนไลน์นี่หลายเด้อพี่น้องหลายแล้วก็เสียเปรียบเขาหลายพร้อม หน่อยนักหน่อยหนานะคะที่เจอร้านที่มันดีๆอ่ะร้านที่มันซื้อตรงขายตรง อันเนี้ยพี่น้อง โอ้ยตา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 ย แห่งถูกแห่งซ้ำหีงามพ่อโคจีเราพี่น้องเอ้ยยายบลเสียความรู้สึก อันนี้เป็นอย่างคือต้องมาจ่มให้ฟังมาติเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ชอบสั่งของออนไลน์พี่น้องนะคะเขาจะโทษเขาฝ่ายเดียวก็บ่ได้ เขาจะโทษเขาฝ่ายเดียวก็บ่ได้พี่น้องเขาก็ต้องโทษเจ้าของน้ำที่มักง่าย แล้วก็ บ่มีเวลามาเบิง แม่นเบิงได้กะแม่นเบิงได้ก็เบิงเบิงบ่ได้ดอกพี่น้อง เบิงยากเบิงมันแพ็กมาดูจะว่าจักสั้นแล้วมันติดบาร์โค้ดมาเนี่ยไซส์เนี่ย ไซส์เนี่ย มันติดบาร์โค้ดมาใส่6มันติดบาร์โค้ดมาว่าใส่6แต่แกะออกแล้วมันเป็นใส่4มันเป็นกระถางหน่อยใส่4แล้วเนี่ย กระถาง6เนี่ย มันติดบาร์โค้ดมาว่าใส่8แม่นเฮาเบิงแม่นบ่แม่นเฮารับของจากเคอรี่ลงแม่นบ่ เฮาก็ต้องเบิงเฮาก็ เฮาเบิงว่าใส่ใดใส่ใด เฮาก็ต้องจ่ายไปตามที่มันติดใส่มาบาร์โค้ดใส่มาพี่น้อง มันติดบาร์โค้ดใส่มาพอแกะออกแล้วมันบ่ใช่ มันบ่ใช่ มันบอกว่าเป็นไส้8แกะออกมาเป็นไส้6ไส้6แกะออกมาเป็นไส้4ไส้4แกะออกมาเป็นไส้3ไส้10ได้ตรง แต่ว่าได้แค่25ใบเฮาสั่ง100ใบเฮาสั่ง50ใบ ได้มาแค่25ใบ แต่คิดเงินเต็ม50ใบ ไส้8 100คิดเงินเต็ม แต่ได้ไส้6มา โอ้ยร้านแบบนี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โอ้ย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 ยายบลบ่อยากพากเลยยายบลเว้ากับมันแล้ว อันคือส่งข้อความไปในแชทนะส่งข้อความไปในแชทมันบอกว่า คุณได้รับของกี่แพ็คแต่ละแพ็คมันมีไซส์บอกอยู่ แล้วถ่ายรูปมาให้เราดูยายบลก็เข้าใจว่าเอาตามนั่นเฮาก็ถ่ายไปแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าที่แกะแล้ว3แพ็คน่ะ คือมันไม่ตรงปก มันไม่ตรงที่เราสั่ง เฮาสั่งไปแล้วมันบ่ตรงที่เฮาสั่งเฮาก็เลยทักไป แล้วมันเหลืออยู่3แพ็คที่เราไม่ได้แกะเฮาก็เลยถ่ายบาร์โค้ดใส่ไปให้มันเบิงมันก็บอกว่าส่งผิดมันบอกให้เฮาส่งกลับไป เรามันสิส่งอันใหม่มาให้ยายบลเลยว่ามันเสียเวลาค่าส่งค่าไปค่าส่งไปอีก มันเลยบอกว่าบ่เป็นหยังมันสิโอนค่าส่งให้แล้วให้ส่งของไปแล้วมันสิส่งของมาให้เอาถ้าเกิดว่ามันส่งค่าของค่าส่งมาให้เฮาแค่100กว่าบาท แล้วค่าของเฮาเป็นพันน่ะมันบ่ส่งกลับมาให้เฮามันบอกเฮาล่ะพี่น้อง คือพวกนี้เล่ห์เหลี่ยมมันเยอะมากนะคะ เล่ห์เหลี่ยมมันเยอะมาก ถ้าสมมติว่าเฮาส่งของกลับไปให้มันแล้วแม่นบ่ค่าของกับค่าส่งอ่ะ มันคนละราคาเลย ค่าส่ง100กว่าบาทค่าของเป็นพัน เฮาส่งกลับไปแล้ว มันได้ของเฮาแล้ว มันบอกเฮาจบพี่น้องว่า แค่เราดูขั้นตอนแรกที่มันส่งมาเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่ามันบ่ซื่อตรงมันหลอกขาย ขายของไม่ตรงไซส์ไม่ตรงปกแต่คิดราคาเต็มตามที่มันแจ้งมาเฮาก็โอนให้ตามนั่นพี่น้องเฮาก็โอนให้ตามนั่น เฮาสั่งอันนี้ไป100เฮาสั่งไซส์8ไป100คือราคาไซส์8กับไซส์6มันคนละราคา แต่ว่าคิดราคาไซส์8เต็มเป๊ะแต่ว่าส่งของมาเฮาเป็นไซส์6แล้วเฮาสั่งราคาของไซส์6นี่ มันคิดราคาเต็มไซส์6ไป100นี่มันส่งไซส์4มา แล้วเฮาสั่งไซส์4มันส่งไซส์3เนี่ยน้อยๆมาเนี่ยอันนี้คือไซส์4พี่น้อง จะเปรียบเทียบให้เบิ่งอันนี้คือไซส์4อันนี้คือไซส์3เฮาสั่งไซส์4เอาไซส์3มาให้เฮาเฮาสั่งไซส์8เอาไซส์6มา เราคิดราคาไซส์8เราสั่งไซส์10มา50ใบได้ไหมเฮาแค่25ใบแต่คิดเต็มเบิดคิดเต็ม50ไซส์10ไซส์8คิดเต็ม100คิดเต็ม100แต่ว่าส่งของราคาไซส์6มา ส่งไซส์6มาเป็นไซส์4ไซส์4เป็นไซส์3แต่คิดราคาไซส์ใหญ่หมดโอ้พี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้มาจ่มให้ฟังเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบสั่งของออนไลน์ ยายบลโดนทั้งแบบว่า ยายบลโดนทั้งแบบว่าให้โอนเงินเข้าบัญชีพอโอนไปแล้วบล็อกเราของไม่ส่งอันนี้ก็เคยมาเว้าสู่ฟังแล้วนะคะให้ระวังดีๆเด้อแม่ค้าออนไลน์มิจฉาชีพทุกวันนี้มาทุกรูปแบบพี่น้องมาทุกรูปแบบอีหลีมื้อนี้เสียความรู้สึกตาเศร้าเลยของนี่สั่งมาตะหลายมื้อแล้วเด้พี่น้องมื้อก่อนนี่แล้วนะแต่ยายบลบ่มีเวลาสิมาแกะบ่มีเวลาสิมาเช็คเบิ่งกะนี่ไล่ตามเนี่ยมันจะเขียนมาว่า เนี่ยจำนวนเงินนี่แพ็คนี่เท่าใด แพ็คนี่เท่าใด แพ็คนี่เท่าใดเคอรี่มันก็จะกดเอาตามนี่เลยบวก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 มาจากแพ็คแพ็คละจากร้อยจากร้อยมันบวกบวกแล้วมันไก่เฮาส่งเงินมันไก่เฮาจ่ายเงินคือจ่ายเงินแล้วก็หมดหน้าที่ของคนส่งแต่ว่าเฮา มาเช็คเบิ่งมันตามใส่เจ้าของที่สั่งไปบ่ มันเขียนมาตรงพี่น้องมันเขียนมาตรง แต่มาแกะออกแล้วมันบ่ใช่มันบ่แม่นไส้มันบาดนี่ โอ้เจ็บเจ็บกระดองใจพี่น้องเอ้ยเจ็บกระดองใจเอาอันนี้มาจ่มแล้วก็ เป็นอุทาหรณ์ไว้สำหรับคนที่ชอบสั่งของออนไลน์นะคะต้องพิจารณาดีๆแล้วก็ต้องคุยกันดีๆต้องดูให้ละเอียดเพื่อจะบ่เป็นการเสียเปรียบพวกมิจฉาชีพหรือว่าพวกหลอกขายของออนไลน์เนี่ยพี่น้องโอ้ยยายบลอยู่ในโซเชียลยายบลก็ยังโดนนะคะโดนพวกออนไลน์เหมือนกันหลอกตลอดทั้งที่ตัวเองไม่เคยหลอกใครเลยคิดดีทำดีคิดซื่อตรงแต่ ผลที่ย้อนกลับมาน่ะคือคนเฮาน่ะพี่น้องรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะรู้หน้าบ่รู้ใจเอาฝากไว้นะคะฝากไว้ ให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ให้เป็นบทเรียนสำหรับตัวเองนะนะคะจะไม่อะไร ง่ายๆอย่างอีกแล้วล่ะพี่น้องโอ้ตาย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 